สวัสดีครับ วันนี้เราพามากินลาบที่บ้านกลางนะครับ ต่อ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ เนี่ยผมจะพามาชิมดีนะครับ ดีสูตรของร้าน
ตาชัย
ชัยบ้านกลาง
ครับ ขมหวาน
สูตรขมหวานครับ ลองดู ว้ายสุดยอดเลย
ทำลาบนะครับพี่น้องนะครับ
ครับ
ร้านลาบตาชัยบ้านกลางครับ
ลาบตาชัยบ้านกลางนะครับ
ครับ ขมแปรตายครับ ตาชายาเขาเลย
ขมตายครับ ขมแปรตาย ขมตายไม่เอาเรื่อง
ครับ สูตรก็บ่มีหยังครับ ใส่บักแคนจักหน่อย นี่
ครับ
แคนจักหน่อย อันนี้ดีสูตรพิเศษครับ ขมหวานครับ
สูตร
นี่ ใส่อะไรแซ่บนั่น ขี้เพี้ยจักหน่อย
เดี๋ยวนะครับ
อันนี้ข้าวคั่วครับ พริกผง น้ำปลา คนครับ บัดนี้ทำการมนุษย์ การคนนะครับพี่น้อง ต้นหอมใส่เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ลาบขมแปรตายครับ ร้านลาบตาชัยบ้านกลาง
โอ้ นะครับ น่ากินมากครับ
ครับ